ลงคันไดกะสี่
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
เบิ่งแน่น้องนะโธ่
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
หัวเหียงหัวน่ะ
แกงหน่อไม้ใส่กระดูก ลาบกระปูอันนี้ ปิ้งอั่ว อือหือลาบกระปูพี่น้อง แกงหน่อไม้แล้วก็ลาบกระปู มาเด้อพี่น้องเด้อี
สบายด พี่น้อง
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิซีมละกระปูเจ๊ชาย
สบายดีพี่น้อง
แซ่บอยู่ได้
ไม่เอาน้ำไม่หน่อยนะ
อืม
ไม่เอาไปน้ำเอาน้ำมาหน่อยนะ
เอาอย่าง
เอาน้ำ
ไปเอารถลูกสบายดีป้าลุงมาไว้
แม่ก็ลืมคือกัน เอามาให้แม่ผมเด้อ
มาสบายดีป้าลุงก่อน
ไม่เช็ดของใครของใครของใคร
เออสบายดีป้าลุงก่อนลูกยังไปนะ
เปิดไปจ้ะ
โอ้ย
โอ้แต่เก่านั่งคือกินบ่จางว่ะ
สบายดี มาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่อยค่อย
กินข้าวแลงนำกัน
ของเบียร์ของมี ของวี
เออ
เนี่ยของเบียร์เอา
ของแม่ดำ
ของเบียร์
ขอบใจเด้อ
ของแม่
คนที่เจ้าโต๊ะกระบาดนี่พี่น้องเอ้ย
เอาซีคือกันลูก
เอาของแม่ เอาของแม่
ขอบใจเด้อ
ไหนพอให้
หมอลูกวางเถอะ
อีพ่อบอกกินลูกอีพ่อเอากินน้ำต้ม
เออเอาไป
ให้พอให้กินน้ำปลาไปกินน้ำเย็นยังกินน้ำแม่ คุณ
สบายดีปะลุง
แม่อยากกินน้ำไหม
เออจะกินน้ำแม่ก็สบายดีปะลุงก่อน
อะไรป้าลุง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เห็ดดีๆลูกนั่งดีๆ
วันนี้ป้าลุง
อืม
เอามะเขือเจทราย นางซื้อมาจากตลาดโล 25,000นางวะ
เอามา
เอามา
เนี่ย
เพื่อตัวเองไปให้งัวกินเบิดเฮ้ย หมักซิ
กินไม่ได้นะแม่ กินไม่ได้
กินไม่ได้กินไม่ได้นะ ไปเอาติ๊บขาวมานะลูก แล้วลูกอ่ะ
นี่
เล่นนะติ๊บหนึ่งมันดำมาถึงแล้วคนเก่งมากอีแม่ที่รับตา ไปแล้วบ่วะ บ่เห็นล่ะ
จะไม่ละ
ไปแล้วบ่วะ ว้าย
ไม่อยากจ้า
โอ้ยขอบใจเด้อ
แป๊บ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 
คืออีหยังเพชรอะแม่บ่ได้เฮ็ด
เอาความถือโทรศัพท์เนี่ย
โอ้ย ไปเด่นดินฮุบหญ้าลูกเขาติดมือ น่ะนะ ยังสิใหญ่อยู่ ลาบกระปูพี่น้อง มีบ่นะเฮ้ยอั่ว
อาจารย์หน่อยได้แล้ว
หึ
อาหอยไหนหอย แม่มึงไหวรู้ มึงไหวรู้
อืม ทาใหญ่อะเลย
นี่คือมาไม่ให้หน่อย
อืมอืมอืม
เอาต้องเก่ง ให้เอาต้องเก่งด้วยนะ
บ่มีเครื่องแกง
ว่าแม่นหวานบ่นี่เอ้ยเครื่อง แม่บ่ได้เฮ็ดเครื่องเกาะเครื่องแกงดอกลูก มันสอใจเนาะสิหามาปูหาหน่อไม้มาแกง
คน อันตัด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  ตูตาบิง
ทำเพื่อละเอาได้อยู่ พอป่นนี่แหละป้า อะไรสิเอายังมากมากนะมาเดือน11
ตาวันแม่คันก้ออยู่ใช้แม่คันก้อแม่นแม่ใหญ่หอยอยู่หลุมผู้บ่วะ
บอกน้องสาวละอยู่เด้คันกอเองอยู่กกเชือกเด้อเฮ้ย
เงียบไปนาน
อืมปูปู
เดี๋ยวแต่ไก่
ดึงส่งขึ้นจังมาเด้อลูกเด้อ แม่ว่าให้ดึงส่งขึ้น
เอานั่งเถื่อนเนี่ย นั่งลงลง
แม่นสิบ่เป็น
เอาลง อ่ะกินเสืออะไรวะ
อืม อืม เฮ้ยเฮ้ย นั่งทางลูกนั่งทาง
เว้านี่กับพะโลกัน เอา
ไม่
โอ้ถูกนะถอดถิ่มหน้าแม่ ขอปากดิ
อ่ะคือว่ากู ไปปลาชีเห็นปิ่งปลาบ่
อิหยัง
ว่ากูขายปลาชีเห็นปิ่งปลาบ่
ปิ้งปลากับปิ้งปลาสองตัว ปลาขาวตัวหนึ่งก็ปลา ลุกฮะ
อยากกินอ่ะ
ฮะ นับ
มันเห็น
มันจะถือซับดีๆเด้อ ยำเฮียเด้อ แล้วมา
ยังถั่วให้อ่ะ ยัง
นี่ใส่
เนี่ย
ใส่
เนี่ย
กลัวเหรอ
บัวเอามาไหนอ่ะ
กลัวอะไร
เฮ้ยให้อาจารย์ยินได้
เจ้าสิกินบ่ ฮะ กินบ่อันนี้นะ กินบ่ เอากับข้าวเนาะ เอากับข้าวเนาะลูกเนาะ
ให้พยายามให้กิน
กินมึงดู
ไม่ใช่ใหญ่อยู่
เอ้าซีมึงดู
กินมึง
อร่อยไหม ฮะ อืม อร่อยก็กินเยอะๆ
อืม คล้ายเลยครับ
ไม่เลย ไม่เลย
อร่อยก็ต้องกิน
ไม่เลย ไม่เลย
นั่งเบิ่งมันบ่ใหญ่ปะ
เขาบอกคือไปนอนถ่ายอยู่บ่อน มาบ้าน ลุก มันไม่ห้องมาเบิ่งน้ำท่วมก็จะพอก็จะอาบน้ำ
มันดงดอกไม้มันค้ำเถาเนาะ เมื่อวานมันชื่น รถมันสิไปได้ น้ำพักกะลง ท่วมเบิด
มันใกล้เขื่อนหยัง
หึ
มันใกล้เขื่อนหยัง
มันบ่ได้ใกล้เขื่อนหยังแล้ว มีแต่ห้วยใหญ่แหละ เพียงมันดงดอกไม้
วับ
น้ำเนาะ ห้วยใหญ่หรือเซ่
หัว ถามเถานะ หัวน้ำ หัวตอนน้ำไหลตลอดแล้งตลอดฝนนะ
ลงไปกินอันตำมะกล้วย แสบท้องเจ้าๆ บ่ได้กินข้าว แล้วไอ้ผู้จังหาข้าวลงมากิน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี
ไปนี่ไปนอนอยู่บ่อน